แบรนด์ Airinum จากประเทศสวีเดนค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ผลิตหน้ากากคุณภาพสูงนะคะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะยังมีฝุ่นหรือเชื้อโรคนะคะ และไวรัสต่างๆ ตลอดเวลาค่ะ ทางแบรนด์จึงคิดค้นหน้ากากผ้าโพลีเอสเตอร์คุณภาพสูง เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันค่ะ สามารถกรองฝุ่นมลพิษนะคะ และฝุ่น พี เอ็ม ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทางแบรนด์นะคะก็ยังใส่ใจในเรื่องของการออกแบบนะคะ ให้มีความทันสมัยมีความแฟชั่นนะคะทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยรู้สึกสบายนะคะ และก็มั่นใจทุกครั้งที่สวมใส่ค่ะ มาด้วยกันถึง สอง รุ่นนะคะ กับรุ่นแรกค่ะ Airinum รุ่น Urban Air Mask ค่ะ และรุ่น Lite Air Mask ค่ะ ซึ่งหน้ากากนะคะก็เป็นหน้ากากผ้ากันฝุ่นโพลีเอสเตอร์นะคะ เป็นแบบพรีเมียมจากประเทศสวีเดนค่ะ มีฟิลเตอร์มาตรฐาน ห้า ชั้นนะคะ ที่สามารถกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สิบ แบคทีเรีย หรือว่าสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้นั่นเองค่ะ ตัวหน้ากากนะคะก็จะมีแผ่นกรองที่สามารถใช้งานได้ถึง หนึ่ง เดือนนะคะ หรือประมาณ หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะคะ และสามารถถอดเปลี่ยนได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศขณะนั้นค่ะ ตัวผ้าจะมี Polygiene Viral of Technology นะคะ ที่เป็นสารต้านจุลินทรีย์และป้องกันกลิ่นไม่พึงประสงค์ และยังปลอดภัยกับผิวหนังอีกด้วยค่ะ มี Nose Foam ทรี ดี นะคะ ที่ปรับให้เข้ากับรูปหน้านะคะ ตรงจมูกเราเนาะ เพื่อป้องกันอากาศไม่ดีผ่านเข้ามานะคะ และยังป้องกันฝ้าขึ้นที่แว่นอีกด้วยค่ะ จะมีมาตรฐาน ยู พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะคะ ที่ป้องกันรังสีที่เป็นอันตรายจากแสงแดดด้วยค่ะ แล้วหน้ากากนะคะก็ยังสามารถซักและนำมาใช้ซ้ำได้เพียงแค่เปลี่ยนตัวแผ่นกรองก็พอค่ะ Airinum รุ่น Urban Air Mask ใน หนึ่ง ชุดนะคะ ก็จะมีฟิลเตอร์กรองอากาศ สอง ชิ้นค่ะ สายคล้องเพิ่มความกระชับ หนึ่ง เส้น ซองซิปเก็บแมสอีก หนึ่ง ใบนะคะ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ Lite Air Mask ในชุดนะคะก็จะได้ Lite Air Mask หนึ่ง ชิ้นนะคะ แผ่นฟิลเตอร์ สอง ชิ้นค่ะ ตัวเกี่ยวสายคล้องหูอีก หนึ่ง ชิ้นนะคะ ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี แกด ดอท คอม นะคะ หรือจะเป็น Shopee Lazada ค้นหาหน้าร้าน Vgadz ได้เลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากดูสินค้าจริงนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ The Gadget by Vgadz ทั้ง สี่ สาขา Vgadz The Corner ทั้ง แปด สาขา หรือตัวแทนจำหน่ายของ Vgadz ทุกที่เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มองหาอุปกรณ์เสริมแบรนด์ชั้นนำระดับโลก มองหา Trusted by Vgadz ค่ะ